สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชาในตู้รวมแสงมืดกันไม่ใช่แสงมืดดิรวมตู้ตัวละครมืดเนาะเพราะว่ารอบก่อนก็เป็นตู้ของตัวละครแสงไปละรอบนี้ก็จะเป็นตู้ตัวละครมืดนะวันนี้ตัวที่อยากได้ในตู้ตัวละครธาตุมืดก็จะเป็นบอสมืดนะที่เราตามหากันโอ้โหหลายเดือนเลยก็ยังไม่ออกสักทีนะเดี๋ยวเราก็จะมาตามหากันในคลิปนี้กันต่อมาคลิปนี้อาจจะต้องมีการใช้เพชรเกิดขึ้นนะก็มี1,000 เพชรก็จะได้ประมาณ3รอบนะก็ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะสำหรับตู้รวมธาตุมืดนี่ตัวนี้ นี่นะวันที่23ก็จะออกแล้วนะตู้นี้ก็ คุณก็รีบๆไปสุ่มกันได้นะก็มีตัวละครหลายตัวที่น่าสนใจนะก็จะเป็นนี่ ตัวแรกเลยตัวแบบโหดเลยนะในช่วงนี้เลยตัวโกงเลยดีกว่าบอสมืดนะตัวนี้ ก็จะมี นี่บาวยมทูตเนาะมีแบบหุ่นไลกา มีแบบ แซลลี่ฟิชเชอร์นี่แล้วก็จะมี ปูนาฬิกานะก็เป็นตัววิ่งเปิดได้ดีนะสำหรับตัวนี้นะแต่วันนี้เราก็จะมา เปิดหาบอสมืดกันนะตัวเดียวที่อยากได้เลยก็คือตัวนี้ บอกเลยว่าอยากได้จริงๆนะไม่รู้จะออกหรือเปล่าป่ะเดี๋ยวเราไปใช้ตัวกันก่อนเลยดีกว่าโลแรก มาไหมมาไหม โลแรกมาเถอะก็ตามหาผมเปิดบอสมืดนี่หลายรอบมากเราให้ไม่ออกเลยสักรอบนะ ใช้ไม่รู้กี่ตัวแล้วไม่ออกสักทีเลยบอสมืดอะ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่านะไปรวมตู้รวมด้วยโอกาสออกแบบ ไม่ออกแล้วกันนะไม่งั้นก็เอาแบบตัวละคร มืดที่แบบได้ใช้หน่อยแล้วกันเนาะ รับรอบนี้ เฮ้ยรอบนี้มันจะเกลือวะอีก10ตัวสุ่มไปก่อนก่อนเราจะไปใช้เพชรกัน โอ้ย ไม่ออกอะไรเลยนี่เต็งอยู่นะจริง คือแบบยอมไม่เก็บรูบี้ไว้เปิดเกียร์มาเปิดแบบ ตู้รวมมืดเลยอะคือแบบ มันก็ต้องได้อะไรดีๆบ้างแหละจริง มันก็ต้องแบบมีอะไรให้กันบ้างก็คือแบบไม่ยอมยอมแบบเอาเนี่ยรูบี้อะปกติมันจะเก็บรูบี้เปิดเกียร์นะ ไม่ค่อยเปิดตัวละครหรอกโอ้ไม่ได้เลยหรอวะ4รอบแล้ว มา นี่รอบนี้ใช้เพชรละ ร้องละอันนี้นะบอสมืดนะบอสมืดอ่ะลุย300เพชรจะได้3รอบเนาะเรามี1,000เดียว มาเลยไปขามเลย โอ้โหเค้กช็อกโกแลตบาว โอ้โหแม่มดโคนี่ โอ้โหแต่ละตัว โอ้โห หนักแล้ว โอ้โหไม่มีตัวหน้าตู้สักตัวเลยอะ โลแรก อยากเศร้าไปเราไป เอาละ600เพชรละ มาไหมบอสมืด ตัวโกของเกม คือคนมีกับไม่มีนี่ต่างกันมากนะบอสมืดอะจริง โลแรกออกเป็น โอ้โหแชมเปี้ยนบ๊อบ โอ้โหตัวนี้อีกแล้ว โอ้ยไม่อีกแล้วเออ โอ้โหหมักลุก โอ้โหเจสสิก้า โอ้โหบาวซึคุยุมิมันมีแล้ว โอ้โหได้บาวสคุยุมิมาเฉยใช่ไหมชื่ออะไรบาวสคุยุมิถูกต้อง ตัวนี้มีแล้วได้จากไอ้รอบแบบครบรอบกี่ปีไม่รู้นะสำหรับ Ranger ที่มันแจก ที่มันให้สุ่มแบบตู้ แสงมืดอะเนาะที่มันจะให้มาตัวหนึ่งอะก็คือสุ่มได้ตัวเนี้ยคือโหมาอีกแล้ว เศร้าเลยรอบสุดท้าย มาไหม รอบนี้ต้องได้แล้วแหละสุดท้ายนะให้กันสักหน่อยเถอะ ปู่นาฬิกาออกมาก็ได้จริง ขอให้มันตัวเป็นเมตาหน่อยธาตุมืดอะสวินชั้นต้นมูน แม็กชีน ฮิเมะอีกแล้ว โอ้โหมาทางไม้มาทางฮิเมะโอ้โหไซมอนตัวสุดท้ายโอ้โหเรียบร้อยแตกผ้าอีกแล้วสำหรับรอบนี้ โอ้โหซึมเลย 1,000 เพชรไม่ได้อะไรเลยได้บาวซูคุยุมิมาตัวเดียว โอ้โหซึมเลยสำหรับวันนี้ โอ้โหไม่ได้บอสมืดอีกแล้วอ่ะโอ้โหเคยดีอยากได้บอสมืดคือมันไม่ออกเลยอ่ะบอสมืดอ่ะ คือได้บาวซูคุยุมิมาดูดิ มันมีแหละมันมีแล้วอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะ ธาตุมืดใช่ไหม เนี่ยคือมันมีแล้วอ่ะ ได้มาตอนก่อนเลยอ่ะแบบครบรอบกี่ปีไม่รู้จำไม่ได้ที่ไม่ให้สุ่มตู้แสงมืดอ่ะไอดีละหนึ่งรอบอย่างเงี้ยที่มันที่ให้แบบ แสงมืดมาอะไรเงี้ยก็แบบโหได้มา เกลือรอบนี้เอ๊ะไม่เป็นไรเก็บเพชรใหม่แล้ว นะก็เราชิวๆละ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาเปิดหา บอสมืดให้ดูนะสำหรับตู้รวมธาตุมืดเนาะก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะว่า เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะว่าแบบ ตู้รวมธาตุมืดนี้เปิดไปกี่ใบแล้วก็ใช้เพชรอะไรยังไงเปิดได้ตัวดีไหมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะมาขิงกันได้ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย